Abstract Nine.
สวัสดีครับพบกับผมครูต้อมมีดทำมือและก็ Abstract Knife นะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานนะครับ เป็นงานมีดที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ ตามแบบที่ลูกค้า request มาเลยนะครับ ใบมีดตัวนี้เป็นใบมีดขนาด ห้า นิ้วนะครับ ตัวด้ามอยู่ราวๆ สี่จุดห้า นิ้ว เป็นงานตัดเลเซอร์นะครับ ขึ้นรูปด้วยเลเซอร์นะครับ ก็จะมีการเว้าในส่วนของด้ามนะครับ เพื่อลดน้ำหนัก สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ ความกว้างราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานจุ่มกรดรมดำนะครับ แล้วก็ทิ้งผิวชุบทำผิว stone wash นะครับ สวยงามครับตัวนี้ใช้งานคล่องแคล่วนะครับ น้ำหนักเบา เดี๋ยวมาทดสอบความคมนะครับโอเค มาพร้อมกับซองไคเด็กสีดำกับเทคล็อกนะครับ ปรับซ้ายขวาได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ราคาตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งทำได้นะครับ ขอบคุณครับ